วิธีหนึ่งซึ่งที่อาตมาภาพได้ศึกษาเล่าเรียนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มานั้นก็คือ วิธีหุงน้ำมันเดือด นะ วิธีหุงน้ำมันนี้ ปกติก็ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่ง โดยการ จัดเตรียมก็คือเป็นน้ำมันว่าน108ได้นำว่านทั้ง108นี้มาพลี เพราะนั้นครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่าว่านนี้เขามีสองอย่างคือหนึ่งมี พิษของว่านกับฤทธิ์ของว่าน เพราะนั้นการพลีกรรมนั้นเป็นการชำระพิษของว่านเสียก่อน นะเราเอากรรมวิธีก็คือมาสับมาหั่น นะแล้วก็เอาผึ่ง นะแดดผึ่งลม หนึ่งรัตติการ ให้มีธาตุของหยินหยาง ตามความเชื่อในตำรับตำรา แล้วก็ทำวิธีการนำว่านนั้น มาตำ ไม่ได้ใช้วิธีบดนะครูบาอาจารย์ให้ใช้วิธีการตำแบบโบราณ เมื่อตำว่านสำเร็จ เรียบร้อยแล้วก็จะต้องเตรียมภาชนะ ที่สำหรับหมักว่าน นะ บ่มว่าน แล้วก็จะต้อง ล้อมด้วยด้ายสายสิญจน์มงคลเพื่อป้องกันสิ่งเสนียดจังไร นะแล้วจะต้อง ลง อักขระยันตาตามศาสนพิธีกำกับ นะขึ้นธูปขึ้นเทียนบอกกล่าวพระแม่ธรณีบอกพ่อพญาว่านแม่พญาว่านตามตำรับตำรา คราวนี้มาถึงขั้นตอนของการหุงน้ำมันแล้วคราวนี้ นะก็จะต้องตั้งมณฑลพิธี ราชวัตรฉัตรธง นะเตรียมกระทะที่จะหุงไม้ที่เป็นฟืนหุงก็เป็นไม้มงคลนะเป็นไม้มงคลที่เราหาได้ในท้องถิ่นเช่นว่า ไม้คูนก็ดีไม้สักก็ดีนะไม้ค้ำก็ดีไม้หนุนก็ดีนะนำมาหุงแต่ก่อนหุงนั้นก็จะต้องทำพิธี บวงสรวงบอกกล่าวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะกะทำพิธีบวงสรวงเบิกฤกษ์เบิกชัยขอพระแม่ธรณีนะ สำหรับการวางเตาที่สำหรับจะหุง นะเจิมกระทะเบิกกระทะ นะสำหรับใช้หุง ทีนี้ มีความเชื่ออีกประการหนึ่งว่า น้ำมันนั้นเป็นของร้อน เราทำอย่างไรไม่ให้น้ำมันร้อนนี้ตกลงสู่หัวแม่ธรณีคือพื้นแผ่นดิน ครูบาอาจารย์ท่านก็ให้เอาของเย็นทับไว้ก็คือได้นำเอากาบกล้วยนี่นะมาปูนะปูในมณฑลพิธีทั้งหมด นะเมื่อปูเสร็จตัดแล้วก็ประกอบพิธี นะก่อนหุงก็จะต้องกำหนดจิตไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ทิศหกทิศนะทิศทั้งสี่ทิศเบื้องบน แล้วก็ทิศเบื้องล่างคือพระแม่ธรณี นะแล้วถึงได้ประกอบพิธี นะนำน้ำมัน ลงสู่กระทะ นะขึ้นธูปเทียนบอกกล่าวครูบาอาจารย์แล้วก็ปริกรรม ด้วยพระเวทในสรรพวิชานั้นๆที่เราได้ศึกษาร่ำเรียนมานะน้ำมัน ว่านที่เราหุงก็ นะ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น น้ำมันว่านนี้ถามว่านำมาใช้เพื่อประโยชน์อะไร นะน้ำมันว่าน108นั้นถือว่าเป็นทิพโอสถที่มีความขลังศักดิ์สิทธิ์มาก นะหนึ่งเราสามารถนำมารักษาบำบัดโรคภัยไข้เจ็บของเราได้ นะแล้วก็บุคคลที่ได้เข้าพิธีในการอาบน้ำมันว่านนั้นถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาให้กับตัวเองเสริมบารมีให้กับตัวเองให้เกิดเดชะเกิดบารมีนี่คือความมหัศจรรย์ นะด้วยฤทธิ์อำนาจของน้ำมันว่านเจริญพร